สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ นี่ วันนี้จ้างช่างมาครับ แก้ไขปรับปรุงครับ ทำเองไม่ได้แล้วครับนะครับ จ้างช่างมา อยากคิดอะไรอยากทำอะไรก็จ้างช่างมาช่วยทำนะครับ ช่างนี่ก็เป็นทีมเดียวกันที่ทำหลังคาเนี่ยครับนะครับทำคอนโดนะครับ อันนี้ก็หลังคา เป็นเมทัลชีตนะครับ หุ้มฉนวนอย่างดี ยิ่งกว่าบ้านคนอีก <laughs> แพงเลยนะครับฉนวนแบบนี้นึกว่าจะถูกๆนะครับ สร้างไว้ทำไว้นะครับนี่ครับทำเป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับการเพาะเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อีสานเราก็เน้น ประหยัดต้นทุนนะครับ เลี้ยงอยู่แบบพอเพียงนะครับ นี่ ฝั่งนู้นก็เป็นหญ้าหวานที่เราปลูกไว้นะครับ อาหารเราก็ ใช้จากแหล่งธรรมชาตินะครับ ในชุมชนนะครับ จากโรงสีในหมู่บ้านเลยนะครับเอามาพวกลำอ่อนพวกอะไรข้าวโพดอะไรเงี้ยนะครับ ใส่หญ้าหวานใส่วิตามินให้มันนะครับแค่นี้ก็เพียงพอละ โปรตีนก็10 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับเนาะ เสริมหญ้าสดให้กินนะครับ เมื่อก่อนซื้อข้าวโพดมาทีนี้500-600 โลทีนี้หมดนะครับไม่มีแล้วครับ กับมันสำปะหลังก่อนซื้อมา เลี้ยงหนูยุคนี้ก็ต้องประหยัดไว้กันนะครับเนาะ ยิ่งลดต้นทุนมากเท่าไหร่เราก็ มีกำไร จากการขายหนูนะครับ ผมทำเองไม่ได้ก็จ้างช่างมาช่วยทำเลยครับ ก็ทำเป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องในพื้นที่และพี่น้องต่างจังหวัดที่เขาติดต่อมา เขาอยากมาศึกษาดูงานก็ยินดีต้อนรับนะครับ เขาก็ติดต่อมาดูงานเยอะครับนะครับ บางคนอยู่ไกลๆต่างจังหวัดมาไม่ได้ก็ผมก็ ส่งลิงก์อะไรใน YouTube ให้ดูนะครับที่ทำไว้นะครับ อย่างที่ผมอัดคลิปนี้ก็ เอาลงทั้ง Facebook ด้วย YouTube ด้วยนะคนติดตาม คนติดต่อมา คนดูใน YouTube มา เขาก็โทรมาสอบถามนะครับ ทางก็โทรเฟซโทรไลน์มาถามนะครับ บางทีกับพี่น้องเราที่ไปทำงานต่างแดน อย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอลอะไรเงี้ยนะครับโทรมาก็มีนะครับ พี่น้องฝั่งลาวโทรมาสอบถามก็มี บางคนสั่งพ่อแม่พันธุ์สั่ง เอาไปเลี้ยงไปขายก็มีนะครับ ก็ส่งไปเยอะเหมือนกันนะครับที่ฝั่งลาวนะครับ ให้ทีมงานของทางพี่เบิร์ดกับลุงสมใจนะครับ ที่เมืองหลวงนครเวียงจันทน์นะครับก็เคยส่งไปนะครับ ทางนู้นก็มีหลายร้อยบ่อนะครับทางทีมงานพี่เบิร์ดนะครับ ก็พี่น้องทางฝั่งลาวใคร อยากไปดูงานก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ชื่อเฟซชื่ออะไรให้ได้นะครับทีมงาน ของพี่เบิร์ดนะครับ ทางนู้นเขาก็เลี้ยงขายกันเยอะนะครับ คนกินคนนิยมกินนะครับเมื่อก่อนส่งไปลาวก็ส่งไปบ่อยนะผมส่งไปทุกเดือนนะครับ แต่ว่า ส่งไป ตรงข้ามอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนที่ตลาดยังเปิดนะครับ ส่งทั้งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหนูเนื้อไปบริการพี่น้องฝั่งลาวนะครับ พี่น้องฝั่งลาวนิยมกินแบบย่างแห้งนะครับ เอาไปแล้วย่างแห้งเขาไปขายตลาดนงตลาดนัด ตลาดเช้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ขายดีครับเมื่อก่อนนะครับ คนนิยมกินนะครับเนาะ อันนี้ก็ยุคโควิดนะครับเนาะ การจัดส่งคน คนนิยม คนอาจจะ ขายยากหน่อยนะครับ แต่ก็พอขายได้ครับ ขายได้เรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับ ผมก็ฟาร์มเล็กๆครับ ไม่ใหญ่ไม่โตก็ประมาณแค่นี้แหละนะครับ แต่ผมก็มีทีมงานช่วยกันเลี้ยงนะครับ ช่วยกันผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือว่าหนูเนื้อก็ มีตลอดทั้งปีครับนะครับ ต่างจังหวัดก็มีทีมงานนะครับทีมงานพี่น้องเครือข่ายก็มีนะครับ ก็ใครอยากมาศึกษาดูงานก็ยินดีต้อนรับนะครับ ใครอยู่ไกลก็โทรสอบถามกันได้นะครับ มีการเลี้ยงยังไงการขายยังไงทำตลาดยังไงก็ปรึกษากันได้ก็ ยินดีแชร์ประสบการณ์ให้กันฟรีนะครับเนาะ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมครับ ก็ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ในฟรีนะครับเนาะ ผมก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะครับนะครับ กับการเลี้ยงหนูนะครับ หนูออกจากบ่อก็มี หนูตรงหนูตายก็มีอะไรเงี้ยนะครับ ทับกันตรงกับตายกัดตายอะไรก็มีอะไรเงี้ยนะครับ เจอมาบ่อยครับนะครับ มันไม่มีใครที่จะเลิศเลอ perfect ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องคนเลี้ยงหนูทุกคนนะครับเนาะ นะครับ ขอให้ค้าขายร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ ฝากติดตามไว้นะครับฟาร์มหนูยักษ์เชียงราย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับผม